หนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story วันนี้นะคะ moojaew จะพาทุกคนมากินยำกุ้งแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ยำไข่เยี่ยวม้า
ก็ยำไข่เยี่ยวม้าด้วยแล้วก็ยำกุ้งด้วยไง
กินเบิ่งดูแซ่บบ่
อืม แซ่บเมื่อกี้ชิมแล้วมันแซ่บมาก นี่
หายไปสองวัน บอกดิ
หายไปสองวัน
บอกเอฟ ซี หน่อย
ทำขนมคอนเฟก ทำขนมคอนเฟก
เลยไม่มีเวลา
ยุ่งยากอนอัวหลาย นี่ไข่เยี่ยวม้า เอาน้ำยำราดไปแบบนี้ นี่ค่ะ
อืม
อืม
เป็นตาแซ่บแท้น้อ
เอาลืมเอาบักแตงมาไหมเบ้าหรอก
เคี้ยวให้แหลกๆเลยติดคอแล้ว
เนี่ยอือหือไข่เยี่ยวม้าหอมมากทำขนมคอนเฟกกันสองวัน ตีกันเกือบตาย
อือขี้โม้ตีกันเฮ็ดหยัง
ตีกันนำขนมมาเนาะ
จกตาสิบ่ว่า
มาค่ะทุกคนมากิน อันยำกุ้ง ยำกุ้งแล้วก็อันไข่เยี่ยวม้านำ moojaew แซ่บมาก
คือเอา คือเอาวุ้นเส้นมาจากไหน
ซื้อไว้ตั้งหลายมื้อเลย ทำไม ทำไมถึง ถึงมาทำขนมขาย บอกตรงๆเลยว่า อยากมีรายได้เสริม เงินเริ่มบ่พอใช้แล้ว
มันก็แซ่บ
ตกมาปีนี้หนักกว่าเก่า ปีที่แล้วว่าหนักแล้วเนาะไอ้เนาะ
อืมหาค่าฟอกเนาะค่าฟอกบ่พอ
อืม
เงินเดือนน้อยเนาะ
หาตังค์ให้ต้นไปฟอกไต ตังค์อันนี้พูดเรื่องจริงเลย ตังค์เริ่ม ตังค์แบบบ่พอใช้อีหลี แย่ลงทุกวันทุกวันเนาะต้องลุ้นตลอดอะว่า ตังค์สิฮอตสิ้นเดือนบอ ตังค์สิฮอตสิ้นเดือนบอ เนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าบ่มีภาระหลายก็ยังสิฮอดอยู่ อันนี้ติดค่าฟอกนะ ค่าห้องอีก
อืม หัวกุ้ง
ค่ารถอีก ภาระหลายหน้า
อือหือ เฮ้ยเขายำแซ่บว่ะพี่ต้นร้านเนี่ย
มันจะแซ่บสักขนาดไหน
แซ่บมาก กินไหม
อืม
อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับแล้วเนาะอยากกลับไปอยู่บ้าน
บ่ได้พอเพียวๆมา อือหือ สองปีแล้วมั้งไอ้บ่ได้พอเพียวๆเนี่ย
อืมสองปีแล้ว
พี่ต้องกินข้าวแล้วพี่ต้องกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับไข่ต้มแล้วก็ อะไรแคบหมูเหรอ
แคบหมู
อืม
แจ่วกินอัน อะไรนะ ไออย่างเขาเอิ้นอย่างนี้ไอ
ไข่เยี่ยวม้า
ไม่อันเนี้ย
ก้านผักบุ้ง
เอออันเนี้ยผักผักบุ้งจะไม่ค่อยกินใบหรอกแต่ถ้าเป็นผัดอ่ะแจ่วจะชอบกินใบ อืม
ถูกไหม
โอ้ยมันแซ่บมาก นี่ทุกคน เดี๋ยวมันต้องเอา เอาหอมเอาอย่างใส่นำอย่างนี้ นี่แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า นี่จ้าไข่เยี่ยวม้าจุกๆจ้า อืม
เผ็ดไหม
อืม เขาไม่กินไข่เยี่ยวม้ามานานแล้วนะ
โอ้ตั้งแต่ลงมาเพิ่งเจอเลยมั้ง
อืม สามสี่ปีแล้วมั้งไม่ได้กินไข่เยี่ยวม้า อืม มีหอมแดง ผักชีฝรั่งแครอทแล้วก็น้ำยำ อือหือ ดีมาก แซ่บมาก จำไม่ได้แล้วร้านไหนอ่ะ กุ้ง กุ้งอันนี้จะชอบกินหัวมันมากนะ จริงๆกุ้งเนี่ยพี่ต้นก็กินได้ แต่ว่าพี่ต้นไม่ค่อยชอบกินของอะไรพวกนี้ อือหือ หัวมันเป็นไข่ด้วยอ่ะ มันมาก โอ้ยแซ่บ
หมูกรอบดีนะ
อืม ตอนเนี้ยคือแจ๋วกับพี่ต้นอะกำลังหัดขายออนไลน์อยู่ เพราะว่า คิดว่า เฮ้ยขายออนไลน์มันก็เป็นช่องทางแบบหาเงินที่แบบเฮ้ยมันน่าจะหาเงินแบบ ได้ง่ายอ่ะ อืม
เราก็ทำขนมกันลองทำขนมกันนะได้ได้สองวันแล้วเนาะ
อืม
ผลตอบรับก็โอเคอยู่นะ
ใช่เพราะว่าใครกินเขาก็บอกว่าอร่อยไง มื้อแรกทำทำไปทำไปออยมู ทำไปแจกมูให้มูซิมว่าแซ่บบ่ มูก็มีแบบสั่งเข้ามาเออ มื้อสองมื้อสามมาก็เฮ็ดขาย อืม อร่อย เพราะว่าวันนี้ คอนเฟกหมดธัญพืชหมด ก็เลย ต้องรอก่อน รอของมาก่อน ทุกคนยำไข่เยี่ยวม้าดีมาก อร่อยมาก ใส่หอมลงไปเยอะๆ หิวมากจะบอกให้
มีแครอทด้วยเหรอ
ใช่ ยำเขาใส่แครอทให้
ใส่แครอทด้วย
นี่ นี่ เว้ย อืม นี่จ้า
อืม
เข้าปากหลุมปะล่ะ เอาเป่าเฮ็ดหยังบ่ฮ้อน
ไม่เขาขอกินอันนี้นะ
เอาเหรอ ไม่เขาเนี่ยเป่า เขาทำท่าเป่าคือเขาจะเป่าทำไม คือมันไม่ได้ร้อน
กินแค่หมู
อือหือ
กรอบดี เขาทำยังไง อร่อยนะ
ไม่รู้อ่ะ กะว่าวันหนึ่งถ้าจะกลับไปอยู่บ้านก็จะทำแค่หมูขายเหมือนกัน
อร่อยดีคอยคำ คำโตโต เฮ้ยอร่อยว่ะ กรอบ เขาทอดยังไงแม่อม
ไม่น้ำมันอ่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ ต้องเปิดดูสูตร
มากินข้าวหมูกันครับ
ต้องเปิดดูสูตรใน YouTube
อร่อยนะ
ทุกอย่างมีอยู่ใน YouTube อืม อร่อย อืม หัวกุ้ง ฮะ
เล่นเกมก่อน
ได้พักผ่อนวันนี้วันพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำขนม อย่าปานวะ
สองคนไม่มีเวลาพักผ่อนหรอ
อืม ตอนเช้าไปทำงาน ตอนแรงพากลับมาเฮ็ดขนม อือหือ เอ้า ผักบุ้งกำนึงสิกินเบิดแท้ๆ ผักบุ้งนี่ผัดกระแซบ ใส่ก๋วยเตี๋ยวกระแซบ
ผัดเออใส่น้ำมันหอย
อยากกินเนาะ
แล้วก็ ทำน้ำพริกน้ำน้ำพริกปลาร้าหยด
พริกกะปิอะ
ผัด ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง แล้วก็ทำน้ำพริกกะปิกินอร่อย ถ้าอยู่บ้านนะทำให้กินแล้ว
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว อืม ไข่เยี่ยวม้า
เราชอบทำกับข้าวอยู่บ้านทำกับข้าว ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องกับข้าวนะ
มันอร่อยมันมันมันอ่ะ แล้วเอามาใส่กับน้ำยำคือมันแซ่บมาก ไม่เคยกินยำกับผักบุ้งมาก่อน นี่เหรอ แต่อร่อยมาก
อืมอืม
กุ้ง หัวมัน จิ้มกับน้ำยำ เดี๋ยว เอาหอมแดงใส่ด้วย คือแบบ เสพติดการกินหอมแดงมาก มันมาก กินปลาแค่หมู
พอแล้ว
อืม ยุงกัด อร่อยอ่ะ พี่แพลวสั่งไว้อะ แม่จะทำคลิปที่กินกุ้ง กินปู หนูอยากกินด้วย
เดี๋ยวกลับบ้านครับพรุ่งนี้ ลูกสาว พาไป
อร่อย ดูหัวกุ้ง แซ่บตรงหัวนี่แหละ คือกินหมดอะ แซ่บมาก ถูกใจมาก กรอบ คือกุ้งเขาสดอะ ถ้ากุ้งอันเนี้ยสดหรือไม่สดอะมันรู้เลย ดูหัวมัน แซ่บมาก ฟิน คือเครื่องยำที่เขาให้มา เดี๋ยวกินหมด หอมแดง ผักมะเขือเทศอะไรก็ช่าง กุ้งตัวสุดท้าย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดติดตาม กดถูกใจให้ moojaew รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ ทุกการติดตามคือกำลังใจนะคะ กุ้งตัวสุดท้าย อือหือ แซ่บ แซ่บมาก คือ อร่อยทุกอย่าง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ